เบลล่าราณีสวยน่ารักมาก แฟนอวยหนักอย่างมาก สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะ กับช่องต้นข้าวแชร์ข่าว วันนี้เราจะพามาพบกับความน่ารักของน้องเบลล่าราณีค่ะ ก่อนที่เราจะมารับชมฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปจากทางช่องนะคะ วันนี้ทางช่องจะพามาส่อง ไอ จี น้องเบลล่าราณีค่ะ บอกได้เลยค่ะว่าสวยน่ารักมากๆค่ะ ขนาดพี่เวียร์ศุกลวัฒน์ยังชมไม่ขาดปากเลยค่ะ เรียกได้ว่าอวยแฟนสุดๆเลยค่ะ ว่าแต่เอเมื่อไหร่แฟนคลับจะได้เห็นโมเมนต์ภาพคู่สักทีคะ แต่ตอนนี้เรามาชมความน่ารักของน้องเบลล่ากันก่อนดีกว่าค่ะ
Smart Engine ก็ไปดิก็ไปดิ Honda Smart Engine Honda Smart Engine Honda Wave Smart Smart Engine Smart Engine ประหยัดแรงยนต์ประหยัดจริง Smart Engine Honda Smart Engine
Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ไอ เครื่องยนต์ใหม่ Smart Engine ประหยัดแรงทนทานขึ้นนะคะ